ก่อนหน้านี้ TOYOTA ได้พยายามสื่อสารกับผู้ใช้รถยนต์ทั่วโลกมาโดยตลอด เกี่ยวกับข้อเสียของการใช้รถยนต์ไฟฟ้า ที่การผลิตแบตเตอรี่จะส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่ารถยนต์ใช้น้ำมัน ในขณะเดียวกันก็เล่นอีกบทบาทหนึ่ง ด้วยการออกมาแถลงข่าวว่า บริษัทเตรียมเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นต่างๆในอนาคต จนทำให้เกิดความสับสนกับผู้รับข่าวสารมาโดยตลอด ถึงท่าทีของ TOYOTA แน่นอนว่าหลายคนมองว่ามันเป็นเพียงการพยายามซื้อเวลาออกไปก่อน เพราะบริษัทเองก็ยังตามหลังคู่แข่งอื่นๆ ในด้านเทคโนโลยีแบตเตอรี่ แถมรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกอย่าง บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ก็มีปัญหาในด้านเทคนิค ตั้งแต่ที่มีการเปิดตัวใหม่ๆ ทำให้ต้องเรียกรถคืนทุกคันทั่วโลก เพื่อเข้ารับการแก้ไขซ่อมแซม ในขณะที่รถยนต์ไฟฟ้าอีกรุ่นหนึ่ง ที่ทำตลาดอยู่ในประเทศจีน คือรุ่น บี ซี ทรี ยังต้องพึ่งพาแบตเตอรี่จาก บี วาย ดี ที่เป็นคู่แข่งอันดับหนึ่งในตลาด อี วี นั่นจึงทำให้ TOYOTA ต้องใช้กลยุทธ์สร้างความแตกต่าง ด้วยการนำเสนอแผนงานการพัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบ Solid State ที่เหนือกว่าแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน ที่นิยมใช้ในปัจจุบัน ไปจนถึงการใช้พลังงานไฮโดรเจน อย่างไรก็ตาม ในขณะนั้น TOYOTA มองว่าอาจจะต้องใช้เวลา แปดถึงเก้า ปี กว่าที่จะสามารถนำแบตเตอรี่แบบ Solid State มาใช้ได้ในเชิงพาณิชย์ ช้ากว่าที่นิสสันได้เคยประกาศเอาไว้เสียอีก นั่นทำให้ผู้เชี่ยวชาญในตลาดรถยนต์ มองว่า โตโยต้าอาจจะต้องสูญเสียส่วนแบ่งทางการตลาดก้อนโต ให้กับค่ายรถยนต์จากจีน หรือแม้แต่เทสลา จนถึงกับที่อาจจะส่งผลต่อความมั่นคงของบริษัทในอนาคต หากรถยนต์ไฟฟ้าได้รับความนิยมไปทั่วโลกมากกว่านี้ อีกทั้งรัฐบาลของประเทศต่างๆ ก็มีนโยบายสนับสนุนแนวทางนี้มาโดยตลอด นั่นทำให้โตโยต้าจำเป็นจะต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้สามารถกลับเข้ามาในเกมที่ตัวเองมีข้อได้เปรียบเหมือนที่มีในอดีตที่ผ่านมา และดูเหมือนว่าโตโยต้าอาจจะสามารถทำในสิ่งที่ว่าได้แล้ว เมื่อล่าสุดสำนักข่าวรอยเตอร์สได้รายงานว่าในระหว่างการประชุมทางด้านการลงทุนที่ประเทศอินเดีย ผู้บริหารโตโยต้ามอเตอร์ได้ออกมาเปิดเผยว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า บริษัทเตรียมเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าที่จะใช้แบตเตอรี่แบบ Solid State พร้อมกันทั่วโลก ซึ่งมีข้อดีคือการใช้เวลาในการชาร์จไฟได้เร็วกว่า อายุการใช้งานนานกว่า ให้ระยะทางวิ่งที่ไกลกว่า เรียกว่าดีกว่าแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนแทบจะทุกด้าน แต่ในเรื่องของราคานั้นต้องจับตาดูกันต่อไป เมื่อปีที่ผ่านมา โตโยต้าและไอเดนมิสุโกซัน บริษัทกลั่นน้ำมันยักษ์ใหญ่จากประเทศญี่ปุ่น ได้ประกาศจับมือกันในการพัฒนาและผลิตแบตเตอรี่ Solid State ที่คาดว่าจะสามารถนำมาใช้ได้ในเชิงพาณิชย์เต็มรูปแบบในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถึง สองพัน ยี่สิบแปด แต่ล่าสุดดูเหมือนว่า Toyota จะทำได้เร็วกว่านั้น เมื่อวิกรมกุลติ นายใหญ่ของ Toyota Kirloskar Motor ประเทศอินเดีย ได้ประกาศในระหว่างการประชุมสุดยอดในด้านการลงทุน Vibrant Gujarat Global Summit ซึ่งจัดขึ้นโดยรัฐบาลอินเดีย เพื่อดึงดูดการลงทุนในด้านยานยนต์ไฟฟ้า ว่าทาง Toyota จะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่แบบ Solid State ในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า นับจากนี้ ที่สามารถให้ระยะทางวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ด้วยการชาร์จไฟเพียง สิบ นาทีเท่านั้น และยังมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน นอกจากนั้น Suzuki Motor ยังได้เปิดเผยอีกว่า บริษัทสาขาในอินเดีย มารุติ ซูซูกิ ซึ่งเป็นพันธมิตรกับ Toyota จะทำการส่งออกรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของบริษัท ไปจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นและยุโรป ซึ่งในปัจจุบันตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศอินเดีย มีสัดส่วนอยู่เพียง สองเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรถยนต์ทั้งหมดในปีที่ผ่านมา ซึ่งรัฐบาลอินเดียมีเป้าหมายที่ต้องการให้ตลาดนี้ขยายตัวขึ้นไปเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ หรืออีกเพียง หกถึงเจ็ด ปีข้างหน้า โดยรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมของอินเดียคาดหวังว่าอินเดียจะมีรถยนต์ไฟฟ้าอย่างน้อย สิบ ล้านคัน วิ่งบนถนนในปี สองพันสามสิบ สำหรับแผนงานของ Toyota ในประเทศอินเดียเกี่ยวกับแบตเตอรี่ Solid State ทางกูรติเปิดเผยว่า Toyota มีทางเลือกที่ยั่งยืนหลากหลายทางเลือกที่อาจจะนำเสนอแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศ ตลาดและความสนใจของกลุ่มเป้าหมาย แต่สำหรับตอนนี้ในประเทศอินเดีย รถยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงยืดหยุ่นหรือ Flex Fuel และรถยนต์ที่รองรับแก๊สโซฮอล์เป็นทางเลือกของประชาชนในแบบที่ไม่ต้องคิดให้มาก การออกมาประกาศแผนงานของ Toyota ในการประชุมสำคัญที่จัดขึ้นโดยหน่วยงานระดับรัฐบาล แม้ว่าจะไม่มีการให้รายละเอียดไปมากกว่านั้น แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความคืบหน้าของโครงการที่เดินหน้าไปได้เร็วกว่าที่หลายคนคาดการเอาไว้ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่นาน ทาง Toyota เองก็ยังพูดถึงช่วงเวลาในการเปิดตัวเทคโนโลยีแบตเตอรี่ Solid State ที่จะต้องรอไปอีกนาน สี่ถึงห้า ปีเป็นอย่างน้อย อย่างไรก็ตาม เรายังไม่สามารถยืนยันอะไรไปได้มากกว่านี้ ว่านั่นคือแผนงานของ Toyota ที่มีความแน่นอนชัดเจนแล้ว หรือเป็นเพียงการพยายามสร้างความมั่นใจให้กับตลาด นักลงทุนไปจนถึงกลุ่มลูกค้า เพราะถ้าหากบริษัททำได้จริง Toyota อาจจะสามารถพลิกเกมขึ้นมาเป็นผู้นำในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าได้ไม่ยาก เพราะในตลาดตอนนี้มีเพียงค่ายรถยนต์จากจีนเพียงบางค่ายเท่านั้น ที่จะมีการเปิดตัวแบตเตอรี่ชนิดนี้ และก็ยังเป็นเพียงแบบกึ่ง Solid State ซึ่งก็คือ Nio อี ที เซเว่น ที่มีการเคลมว่าสามารถแล่นไปได้ไกลสูงสุดมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชาร์จ ในขณะที่คู่แข่งสำคัญระดับโลกอย่าง บี วาย ดี และ Tesla ยังเก็บเงียบในเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามทาง บี วาย ดี ก็เพิ่งเริ่มสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่แบบโซเดียมไอออนที่มีราคาถูกและคุณภาพดี ที่ถือว่าอาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมในตลาดอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งถ้าหาก Toyota สามารถเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่ Solid State ได้ภายใน สองถึงสาม ปีข้างหน้า และ บี วาย ดี รวมถึงคู่แข่งรายสำคัญอื่นๆ ยังไม่มีอะไรใหม่มานำเสนอในตลาด เชื่อว่า Toyota น่าจะสามารถพลิกสถานการณ์ได้แบบหน้ามือเป็นหลังมือ แต่มีคำถามว่า Toyota จะสามารถทำได้ตามที่ประกาศเอาไว้หรือไม่ หรือเป็นเพียงการพยายามที่จะชะลอการตัดสินใจซื้อรถยนต์คันใหม่ของลูกค้าในตลาดเอาไว้เท่านั้น พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ